เรื่องโรงแรมห้องสุดท้าย ขอโทษนะคะโรงแรมของเราห้องเต็มหมดแล้วค่ะ ฝนถอนหายใจหนักเธอมองพนักงานต้อนรับของโรงแรมขนาดเล็กอย่างหมดหวัง ช่วยเช็คดีๆอีกทีได้ไหมคะ ฉันเดินทางมาทั้งวันแล้ว ไม่มีที่ไปแล้วจริงๆ พนักงานหน้าเจื่อนเธอหันไปดูจอ คอมพิวเตอร์อีกครั้งก่อนจะกัดริมฝีปากแล้วพูดเสียงเบา จริงๆแล้ว มีอยู่ห้องหนึ่งค่ะแต่ ฉันเอาค่ะ ฝนรีบพูดก่อนที่พนักงานจะพูดจบ พนักงานทำหน้าอึกอัก แต่ห้องนี้ไม่ค่อยมีใครพักค่ะ ทำไมหรือค่ะ หญิงสาวลังเลก่อนจะถอนหายใจ มันเป็นห้องที่เคยเกิดอุบัติเหตุค่ะแขกบางคนบอกว่ารู้สึกแปลกๆเวลาพักที่นี่ แต่ถ้าคุณไม่ถือ ฝนไม่มีทางเลือกเธอเซ็นชื่อรับกุญแจ และเดินขึ้นไปชั้นสี่ของโรงแรมอย่างรวดเร็ว เธอไม่รู้เลยว่า เธอกำลังก้าวเข้าสู่ฝันร้าย ห้องหมายเลข สี่ร้อยสี่ ฝนไขกุญแจเข้าไปห้องนี้ดูเก่าแต่สะอาดเพียงแต่บรรยากาศมันแปลกๆ เธอรู้สึกเหมือนมีใครบางคนกำลังมองเธออยู่ตลอดเวลา เธอพยายามไม่คิดมากอาบน้ำ และล้มตัวลงบนเตียง ไฟดับลงเธอค่อยๆเคลิ้มหลับ แต่นั่นเป็นจุดเริ่มต้นของ เสียง แกรก แกรก เสียงเหมือนมีคนเดินลากเท้าบนพื้นไม้ ฝนลืมตาขึ้นช้าๆดวงตาจับจ้องไปยังความมืดสนิทของห้อง เสียงดังมาจากหน้าประตู เหมือนมีใครบางคนยืนอยู่ตรงนั้น หัวใจเธอเต้นรัว ใครน่า เธอถามออกไปเสียงสั่น แต่ไม่มีคำตอบ มีเพียงเสียงเคาะประตู เกาะ เกาะ ฝนกลั้นหายใจเธอขยับตัวลุกขึ้นช้าๆ เธอคว้าโทรศัพท์มากดไฟฉายส่องไปที่ประตู ไม่มีใครอยู่ที่นั่น แต่เธอรู้สึกได้ว่าเธอไม่ได้อยู่คนเดียว วันรุ่งขึ้นฝนรีบลงไปถามพนักงานเกี่ยวกับเรื่องเมื่อคืน คุณบอกว่าเคยมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นในห้องนั้นใช่ไหม พนักงานทำหน้าอึดอัดก่อนจะเล่าให้เธอฟัง เมื่อหลายปีก่อนมีแขกคนหนึ่ง เธอเป็นหญิงสาวที่มาพักคนเดียวเธอเสียชีวิตในห้องนั้นค่ะ เสียชีวิต ฝนขมวดคิ้วเพราะอะไร พนักงานลังเลก่อนจะพูดเสียงเบา เธอ กระโดดลงจากระเบียงห้องค่ะ ฝนขนลุกซู่ เธอถูกพบในสภาพที่คอหักกระดูกแตก แต่ที่แปลกคือ ประตูห้องถูกล็อกจากข้างในไม่มีใครรู้ว่า เธอกระโดดลงไปได้ยังไง ฝนตัวเย็นว่า แล้วทำไมยังเปิดให้เช่าล่ะคะ พนักงานถอนหายใจ โรงแรมเราจำเป็นต้องเปิดค่ะ แต่ไม่ค่อยมีใครพักหรอกบางคนบอกว่า เห็นเงาคนยืนอยู่ตรงระเบียงบางคนบอกว่ามีเสียงเคาะประตูตอนดึกๆ ฝนกลืนน้ำลาย เธอคิดว่าตัวเองคงคิดไปเอง แต่คืนนั้น เธอรู้ว่าเรื่องทั้งหมดเป็นเรื่องจริง เกาะ เกาะ เสียงเคาะประตูดังขึ้นอีกครั้งตอนเกือบตีสอง ฝนสะดุ้งตื่นเธอหายใจหอบใจเต้นรัว เธอรู้สึกเหมือนมีเงาดำบางอย่างยืนอยู่หน้าประตู เธอคว้าโทรศัพท์ขึ้นมากดโทรหาแผนกต้อนรับ แต่ก่อนที่สายจะติด เธอไม่ควรอยู่ที่นี่ เสียงกระซิบเย็นเยียบดังอยู่ข้างหู ฝนแทบหยุดหายใจ เธอหันขวับไปมองข้างเตียง และเธอก็เห็น ร่างของหญิงสาวนั่งอยู่ปลายเตียง ผมยาวปิดหน้าแขนขาเหมือนหักพับผิดรูปดวงตากลวงโบจ้องมองเธอ ฝนกรีดร้องเธอพยายามจะหนี แต่ร่างนั้นขยับเข้ามาใกล้ ฉันออกไปไม่ได้ เธอก็เหมือนกัน ฝนพยายามไขกุญแจห้องแต่ประตูไม่เปิด เธอเหลือบไปมองกระจกบานใหญ่ และขนลุกสุดขีด เงาสะท้อนในกระจก ไม่มีเธออยู่ในนั้น มีเพียงร่างของหญิงสาว ที่ยืนยิ้มให้เธออยู่ในเงามืด แล้วไฟก็ดับลง รุ่งเช้าพนักงานเปิดห้อง สี่ร้อยสี่ เพราะไม่มีใครเห็นฝนลงมาเช็คเอาท์ ในห้องว่างเปล่า ไม่มีข้าวของของเธออยู่เลย มีเพียงข้อความเขียนไว้บนกระจก ฉันออกไปไม่ได้ เธอก็เหมือนกัน และในกล้องวงจรปิดของโรงแรม พนักงานเห็นฝนเดินเข้าไปในห้อง สี่ร้อยสี่ แต่ไม่เคยเห็นเธอเดินออกมาอีกเลย